โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคลิปแรกจะเป็นคลิปวิเคราะห์บอล3คู่นะครับพี่เจฝากพักยก77อยู่ในคอมเมนต์นะครับฝากด้วยนะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังจะกลับมาแล้วนะครับบรรดาลีกใหญ่ๆอีกประมาณสัก10กว่าวันครับจะเริ่มแล้วนะครับดังนั้นเข้มข้นแน่นอนนะครับเอาคลิปแรกไปเริ่มที่เวลา 6:30 ช่วงเย็นก่อนเลยครับฟุตบอลไชนีสซุปเปอร์ลีกของจีนนะครับเซี่ยงไฮ้พอร์ตทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเทียนจินจิ้นเหมินอันดับ6เซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ย46 แต้มเกมล่าสุดบุกถล่มเซี่ยงไฮ้เซินหัวมา 5-0 เลยนะครับตัวต่างชาติมีเทเดียสบราวนิงคุมเกมรับตรงกลางมีเพลย์เมเกอร์อย่างออสการ์ตัวบราซิลนะครับข้างหน้าวาเทียสวากัสตัวอาเจนเล่นกับอู่เล่ครับกองหน้าทีมชาติจีนนะครับที่กลับมาจากการค้าแข้งในยุโรปในขณะที่เทียนจินเนี่ย30 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับชางชุนย่าไทย 0-0 นะครับตัวต่างชาติเนี่ยมีฟรานเมริดาตัวสเปนนะครับแนวรุกมีฟาโรโรซาตัวบราซิลกองหน้าก็เป็นโรเบิร์ตเบริตหัวหอกชาวสโลเวเนียครับเกมแรกที่เจอกันเนี่ยเสมอ 0-0 ที่บ้านของเทียนจินนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเซี่ยงไฮ้พอร์ตเป็นต่อแน่ครับดูแล้วเนี่ยชั่วโมงนี้หยุดยากจริงๆนะครับเล่นในลีกมา 19 นัดชนะถึง 14 เกมครับเรียกว่าเกมรุกสุดยอดจริงครับสำหรับเซี่ยงไฮ้พอร์ตในตอนนี้ครับเทียนจินอยู่ในช่วงที่ฟอร์ม drop ด้วยนะครับไม่ชนะใครมา 5 เกมครับคือพี่เจตมองว่าประตูแรกมาไวไหลแน่ครับเซี่ยงไฮ้พอร์ตการันตี 1 ประตูและเป็นลุ้นประตูที่ 2 คู่นี้เชียร์เซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับ ขยับไปที่เวลาเที่ยงคืนครับไปดูฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกคืนนี้เป็นนัดที่ 2 นะครับโรเซนบอร์กจากนอร์เวย์จะเปิดบ้านเจอกับครูซาเดอร์สจากไอร์แลนด์เหนือครับเกมแรกเสมอมา 2-2 ที่บ้านของครูซาเดอร์นะครับโอกาสยังเปิดกว้างนะครับโรเซนบอร์กเกมล่าสุดในลีกเนี่ยเปิดบ้านเบียดชนะออสมา 3-2 ครับตัวหลักๆมีโอเลซิเตอร์เจดอนเนลสันตัวแคนาดานะครับกองหน้าเป็นคาโลโฮเซ่ครับเจอกับครูซาเดอร์ได้พักมาเต็มๆเพราะว่าลีกอยู่ในช่วงรอลีกเปิดนะครับมีรอสคลาร์กคุมตรงกลางแนวรุกเป็นจอร์แดนฟาร์ไลเล่นกับอดัมเล็กกี้นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองโรเซนบอร์กเป็นต่อเยอะพอสมควรครับเอาง่ายๆการเสมอมาในเกมแรกเนี่ยนั่นหมายว่าโรเซนบอร์กขอแค่เบียดชนะก็จะเข้ารอบนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ต้องยิงถึง 2 ผมว่าเยอะไปครับจริงๆเกรดบอลไอร์แลนด์เหนือก็ไม่ถึงกับเป็นรองนอร์เวย์เยอะนะครับแล้วครูซาเดอร์ทำให้เห็นว่าเกมแรกสู้ได้ดีครับเกมแบบนี้วัดใจครูซาเดอร์คือพี่เจตมองว่ามีมุมเสมอได้หรือแพ้เต็มที่ก็ไม่เกิน 1 ประตูเชียร์ครูซาเดอร์นะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งครับไปที่อาร์ฮุสจากเดนมาร์กจะเปิดบ้านเจอกับคลับบูชจากเบลเยียมเกมแรกเนี่ยคลับบูชเปิดบ้านถล่มมาก่อน 3-0 กลุ่มความได้เปรียบไว้เยอะเลยนะครับแถมอาร์ฮุสเนี่ยล่าสุดในลีกก็แพ้คาบ้านให้กับนอร์ทเจแลนด์มา 1-3 ครับตัวหลักมีแมตต์เมดเซนคุมตรงกลางนะครับคู่หน้าเป็นโทเบียสเบกกับพาทริกมอร์เทนเซนเจอกับคลับบูชเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอเมเชเลน 1-1 ในเกมลีกนะครับตัวหลักๆก็เหมือนเดิมนะครับอันเดรสโอเซนทาจอนบูคาเนนตัวแคนาดาครับมีฮันส์วานาเคนตัวหลักกองหน้าก็เป็นอีกอเตียโก หัวหอกชาวบราซิลนะครับแน่นอนก่อนเกมเขายังมองคลับบูชบุกมาเป็นต่อทีนี้ความน่าสนใจคือคลับบูชยิงมาแล้ว3ลูกคือตุนไว้3ครับคือพี่เจตมองว่าคลับบูชมีโอกาสที่จะพักตัวผู้เล่นเหมือนกันนะครับในขณะที่อาร์ฮุสเล่นในบ้านเป็นเกมของศักดิ์ศรีครับ เกรดบอลเดนมาร์กจะว่าไปก็ไม่ถึงกับเป็นรองเบลเยียมมากนักนะครับเกมแบบนี้เล่นในบ้านพี่เจตมองว่าอาจจะตกรอบแต่วัดใจอาร์ฮุสดีกว่าครับไม่น่าจะแพ้ซ้ำสองครับเกมนี้เล่นในบ้านจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเชียร์อาร์ฮุสนะครับสรุป3คู่ในคลิปแรกนะครับชอบที่เซี่ยงไฮ้พอร์ตครูซาเดอร์และอาร์ฮุสนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย